หลวงตาเนี่ยใครจะไม่ศรัทธาก็ตาม เพราะหลวงตาตั้งมั่นแต่หลวงตาศรัทธาต้องมองรู้ว่าศรัทธาเรามีขนาดไหน คนอื่นจะไม่ศรัทธาเราไม่ได้สนใจเลย จริงไหมมาเพราะความตั้งมั่นของหลวงตาต่างหาก หลวงตาตั้งแต่จะออกบวชหลวงตาก็มีศรัทธาแล้วไม่ได้บวชมาหาญาติโยมนะ ไม่ได้มาหาศรัทธาคนอื่นนะมาหาศรัทธาตัวเองจริงๆ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนเดิม อ่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บวชมาเพื่อจะมาสร้างวัดนะ ไม่มีเลยหลวงตาเนี่ยไม่เคยมีในในในความคิดเลยเราบวชมาเพื่อจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้ดับทุกข์ทั้งหมดเท่านั้นนะอ่าเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเจตนามันถึงต่างกัน สำหรับคนอื่นหลวงตาไม่รู้ หลวงตาไม่ได้พูดถึงเรื่องของคนอื่นหลวงตาพูดถึงระยะที่หลวงตาบวชและเจตนาที่ตัวเองมีศรัทธาไหม เราไม่ได้บอกคนอื่นว่าจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธานั้นเราไม่รู้จะเสื่อมก็เสื่อมไป เพราะยังไงมันก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อยู่ดีศาสนานี้ก็ต้องเสื่อมไม่ใช่ไม่เสื่อม จริงไหม อ่าไม่มีอะไรหรอกที่จะไม่เสื่อมเพราะฉะนั้นเราต้องดูหัวใจเราว่าเสื่อมไหมต่างหากอ่าสำหรับคนอื่นจะไม่ศรัทธาจะไม่กราบพระก็ไม่เป็นไรมึงจะไม่นับถือศาสนาไหนก็เป็นเรื่องของมึงจริงไหมไม่เกี่ยวกับกูเลย อ่าคนอื่นนับถือศาสนาอิสลามกูนับถือคนนั้นตรงนี้มึงจะไปกราบไก่กราบเป็ดก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูมันต้องดูหัวใจตัวเองว่าศรัทธาไหม เราไม่เถียงเรื่องพวกนี้แต่เรามีศรัทธาขนาดไหนหลวงตาไม่ได้มองคนอื่นเลย นะ ที่พูดเนี้ยจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆนะอ่าอ่าคนอื่นทั้งโลกจะไม่ศรัทธาเหลือหลวงตาคนเดียวก็ไม่มีหวั่นไหวจะบอกให้ไม่สนใจหรอกอ่าพระจะสึกทั้งหมดก็จะเหลือกูองค์เดียวนี่แหละ
คือบางทีผม ดูข่าวที่พระชั้นผู้ใหญ่ครับ บางทีผมก็ลองนึกกับตัวเองนะที่เกิดว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย มันเป็นหลวงตาขึ้นมาอย่างเงี้ยผมจะเสียใจ
อ๋อ อ่ามึงจำไว้นะนี่ประกาศไว้ตรงเนี้ย ไม่มีวันนั้นสำหรับกู จริง อ่าจริงจริง ไม่มีทางอ่าเป็นโยมกูก็ไม่ทำชั่ว จริงๆตั้งแต่ยากรบวชด้วยกูเนี่ยอย่าลืมตั้งแต่ปีสี่สองพันร้อยสี่สิบสองมากูไม่เคยทำชั่วกูมีแต่ทานมีแต่ปฏิบัติธรรมจริง ก่อนจะบวชเนี่ย อ่าเป็นโยมมาเนี่ยกูมีแต่สร้างทานเห็นไหม มึงไปดูได้เลยกูสร้างกฐินปีหนึ่งกี่วัดก็ไม่รู้ เป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยจริงเป็นพระกูยังทำกูบ้านวัดกูไม่มีกฐินเนี่ยพระมาขอกฐินกูเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบวัดละแต่ละปีเพราะยังไงกูก็ทานกูเป็นพระกูก็ทานเพราะมันเป็นนิสัย มีกูก็ให้เพราะฉะนั้นพระสิ้นคิดหนึ่งละไม่มีตังค์ไม่สะสม ไม่มีเด็ดขาดพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยพระทุกรูปไม่มีเงิน นะกล้าเลยเพราะว่ากูเป็นตัวอย่างกับเขาอ่าจะมีมากมีน้อยถ้ามีมากก็เอาไว้บริหารวัดแล้วก็แบ่งช่วยสังคมช่วยโลกไปไม่ได้สะสมเป็นกองไว้เลยทุกวันนี้ก็ไม่มี นะกล้าเลยนี่เพราะว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยเราสนใจผู้ใฝ่ธรรมแต่ธรรมะเท่านั้นเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไม่มีทาง นะกล้าเลยมาตรวจสอบกูได้เลยกูเนี่ยยุทุกวันให้มาตรวจสอบกูจะบอกให้เพราะกูตรวจสอบตัวเองใจตัวเองไม่มีทางที่จะเป็นอื่นได้ อ่าจำไว้
หลวงตาครับถ้าถ้าทานด้วยการปล่อยชีวิตโคกระบือนี่ได้บุญไหมฮะ
พระพุทธเจ้าสอนมึงไหมอ่ะ กูเคยพูดสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา อ่าเราต้องตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนจริงๆศาสนาพุทธเราเข้าใจไหม อ่าสิ่งไหนที่เราสงสัยอยู่อย่าไปทำจริงไหมล่ะอ่าเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพราะเราเป็นคนศาสนาพุทธนะจริงไหมอ่าอะไรนะ อ่าอ่าเมตตาหรือมึงมึงถูกใจมึงอ่ะ มึงต้องดูดีๆคำว่าเมตตาเนี่ยเมตตาเพราะมึงเมตตาละทำให้พระเสียอยู่เนี่ย กูจะบอกให้ทำไม่แบบบรรยะบรรยังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยจริงไหมเออ อ่ะมึงเห็นไหมพระอยู่แถวๆเนี่ย อะไรนะช่องเมกเนี่ย ไปบิณฑบาตแต่เช้าบ่ายโมงแล้วยังไม่เลิกบิณฑบาตเลย แต่บิณฑบาตไม่ได้บิณฑบาตเอาข้าวนะเอาแต่เงินจริงจนตำรวจจับแต่พระบางองค์บิณฑบาตถึงสามทุ่มยังไม่จับเลยในกรุงเทพ เข้าใจไหมมันผิดวิสัยไหมล่ะ แต่คนก็เห็นดีเห็นงามไหมล่ะมึงไปแตะได้ไหมล่ะ จริงไหมก็มันพอใจอ่ะ จริงไหมเราจะไปทำอะไรได้ ก็ทำก็ทำไปสิแต่สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนหลวงตาไม่ทำเด็ดขาดจะบอกให้ เออเพราะหลวงตาไม่ได้บวชมาหาเงินจริงบวชมาหาธรรมะ ตามมีตามเกิดตามวาสนานิสัยตัวเองมีมีไม่มีก็ช่างหัวมันจริงเหมือนเขาบอกว่าว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พันกว่าคนจะเอาอะไรกินนะไม่รู้ กินกันยังไงกูบอกว่าเอาป่ากินเป็นพวกมึงเลยแหละ จริงไหม กูก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงก็กินแบบนี้แหละ มีก็กินไม่มีก็ช่างหัวมัน จริงไหมเออถ้าไม่มีกินกูก็ไม่ได้กินเหมือนพวกมึงมึงอยากไปอยู่ไหนก็ไป จริงไหม เราไม่ได้คิดกังวลงั้นมึงก็ทุกข์แต่หาสิ จริงไหมล่ะถ้ามึงจะไปเอาใจคนนั้นคนนี้อยู่จริงไหมเออ เออเพราะกูก็กิน เหมือนกับพวกมึงเนี่ยอ่าจริงไหม เออเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กังวลเรื่องขบฉันเลยจะมีอะไรกินไม่มีอะไรกินจริงไหมเออเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมึงรู้รู้ไหมเรามาหาอะไรล่ะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะไปบวชมึงต้องถามตัวเองก่อนนะว่ามึงจะมาแสวงหาอะไรถ้ามึงแสวงหาผลประโยชน์ไม่มีทางเพราะที่นั่นไม่มีผลประโยชน์ อ่าเพราะกูก็ไม่มีประโยชน์จริงๆเพราะว่าหนึ่งละเราไม่มีอะไรเลยเราแค่อาศัยอยู่ไปวันๆเฉยๆเพื่อปฏิบัติธรรมอ่าปัจจัยสี่ก็พึงมีพึงได้ตามอัตภาพ จริงไหมอ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้มีกังวลเลยอ่าเห็นไหมเพราะว่าถ้ากูไม่มีบุญวาสนา อ่าเอาจะอดอยากก็อดอยากจริงไหมล่ะนี่มันเป็นอย่างนี้เราไม่ได้กังวลเรื่องพวกนี้เลยเราจึงไม่ได้แสวงหาไงอ่าแต่ แต่ยังมีแต่นะเราเนี่ยอยู่ด้วยธรรม อาศัยธรรมะคนที่จะไปบวชไม่ว่าหญิงชายไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่บอกไว้ก่อนถ้าจะไปเพราะว่าที่นั่นไม่รับนิมนต์ไปสวดเอาซองไม่มี เรามุ่งสู่การปฏิบัติอย่างเดียวได้ไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติภาคปฏิบัติเท่านั้นจริงไหม เออและพิธีกรรมหลวงตาก็พยายามตัดออกถ้าอยากทำพิธีกรรมก็ไปวัดอื่นได้จริงไหมล่ะ วัดสามสี่หมื่นวัดเราให้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขออย่างเดียวขอให้ปฏิบัติ จริงไหม เออเราเป็นเป็นอยากให้มีทางเลือกหนึ่งจริงไหม เราเจตนาอย่างนี้จริงๆจริงไหมเออเพราะฉะนั้นเรา คนพันกว่าคนเนี่ยมันเลยไม่มีปัญหาที่อยู่วัดนั้นเห็นไหม ไม่มีเรื่องมีปัญหาเลยจริงไหมล่ะไม่ชีก็ห้าร้อยกว่าพระก็ห้าร้อยกว่าทางผู้ชายผู้หญิงแยกกันจริงไหม เออเราไม่เห็นมีปัญหาเลย จริงไหมบางคนน่ะโอ้ยทำไมไม่ทำกำแพงกั้นระหว่างชีกับพระ มึงอย่าว่าแต่กำแพงเลยอยู่อเมริกาก็บินมาหากันถ้ามันจะเอา มึงเชื่อไหมอ่า มึงไม่ต้องห่วงหรอกมนุษย์เนี่ย ขนาดมีกำแพงมันยังขุดลอดไปได้เลยถ้ามันจะเอาอ่ะจริงไหม อ่ามันต้องถามหัวใจตัวเองก่อนว่าตัวเองมาบวชทำอะไร จริงไหม มันอยู่ตรงนี้ต่างหากที่เจตนาจริงไหมเจตนาคือกรรม จริงไหมล่ะถ้ามึงจะมาหาผัวหาเมียมึงจะมาหาทำไมที่นั่นจริงไหม เออ จิจำไว้อีก๊อฟมันถึงรู้มันถึงไม่ไปวัดกูไง เห็นไหม เออ แล้วมันก็รู้ประวัติกูถ้าไปหากูแล้วมันจะไม่ไปหาคนอื่นเลย <laughs> เพราะกูเอาอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีที่นั่นไม่มี เธอจงไปลองดูเถิดมีคนไปสืบเยอะมึงเชื่อสิ อ่าเพื่อจะไปจับผิดกูเนี่ย ไปบางทีขอบวชเลยก็มีไม่ได้กลับเลย จริงๆที่นั่นไม่มีทางอ่าหลวงตาเนี่ยกล้าพูดเลยแม้แต่กูก็ไม่มีเงิน อ่าซ้ำกูยังเป็นหนี้จริงกูไม่บวชกูไม่เคยเป็นหนี้เลยนะกูเป็นโยมกูมาบวชกูเริ่มเป็นหนี้แล้ว จริงๆอ่า เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้รู้ว่าใครผิดใครถูกไม่ตัดสินที่เราพูดเนี่ยไม่ได้พูดเหน็บแนมไม่ได้พูดให้ร้ายใคร เราพูดโดยธรรมจริงๆพูดเป็นกลางๆเพื่อเป็นแง่คิดมุมมองหลายๆอย่างหวังว่าเกิดประโยชน์เท่านั้นอ่าอ่า เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ใช่พระที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่พระที่เข้มขัง หลวงตาเป็นพระธรรมดาองค์หนึ่งเนาะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เป็นหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่ง เข้าใจไหม เออแต่หน้าตามันเด็กไม่รู้จะว่ายังไงจริงไหม <laughs> จริงไหมล่ะแหม <laughs> มีอะไรจะถามกูอีกไหมมึงอะ
เออแล้วก็มีอยากรู้ว่าหลวงตาว่าฌานของ ของพระพุทธเจ้าครับฌานของผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิครับ ทำไมเขาได้มันมันเป็นแค่โลกิยฌานทำไมมันไม่เป็นโลกุตระหรือ
ฌานอะไร
ฌานของผู้ที่หวังพุทธภูมิเหมือนหลวงตา
อ๋อ มึงเข้าใจเรื่องเรื่องโลกิยะกับโลกุตระเพียงใด ฌานเนี่ยถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยมันก็เป็นของโลกิยะถ้าเป็นพระอริยะนี่ก็เรียกว่าเป็นฌานของโลกุตระที่จริงก็อันเดียวกันนั่นแหละมันอยู่ที่เหมือนเหมือนพระถือเงินเนี่ยก็เป็นปัจจัยใช่ไหมโยมถือก็เป็นเงินจริงไหมที่จริงมันก็เงินนั่นแหละ อ่าจริงไหม เหมือนคนบอกอย่าเอาเงินมาถวายพระเนี่ยมึงเอาเงินไปซื้อของก็เป็นค่าเหมือนเงินไม่ใช่เหรอถึงจะเป็นเช็คเป็นอะไรก็มีค่าเท่ากันจริงไหมถ้าทางสมมติอ่าเพราะฉะนั้นฌานโลกิยฌานเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะ หมายถึงปุถุชน อ่าปุถุชนมันจะมีเสื่อมได้เข้าใจไหม ฌานของปุถุชนหรือโลกิยฌานของปุถุชนอ่าเพราะว่าฌานยังทำขึ้นแต่โลกุตระแปลว่าไม่เสื่อมคือเป็นออโต้เป็นเองไม่ได้ทำมันก็แตกแตกต่างกันตรงเนี้ย เข้าใจไหมอย่างอย่างสมาธิของพระอริยเจ้าเนี่ยไม่ได้เข้าได้ออกท่านเป็นออโต้เป็นตลอดเวลาเรียกว่าอ่าอนันตริยสมาธิเห็นไหม เชื่อมเหมือนสายน้ำเป็นอนันต์แต่สมาธิของปุถุชนเนี่ยยังทำขึ้นอยู่ยังต้องเข้าไปนั่งเข้าเข้าออกออกอยู่เห็นไหมถ้าถ้านั่งแล้วมันไม่เข้าสมาธิก็แสดงว่ามันเสื่อมเห็นไหมแต่ของพระอริยเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำมันเป็นเองคือเป็นออโต้นั่นเอง ไม่ได้ทำมันก็เลยไม่เสื่อมเพราะเราไม่ได้ทำ มันเป็นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง อ่านั่นแหละและเรียกว่าโลกุตระกับโลกิยะแตกต่างกันตรงไหนอ่ะ
ต่างกันที่เจตนาใช่ไหมครับ
ไม่มีเจตนาพระอริยเจ้าไม่มีเจตนา
แต่แต่ปุถุชนมีเจตนา
มีเจตนาหรือมีกรรมอยู่ เข้าใจไหมอย่าลืมพระอรหันต์ไม่มีเจตนา ท่านเลยไม่มีกรรมเป็นกิริยาเฉยๆไม่มีกรรมใดๆทั้งนั้นเลย
แล้ว
จำไว้อ่า
แล้วแล้วฌานของพุทธเจ้านี่เป็นฌานชนิดไหนครับ
อ่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นมึงอย่าลืมนะว่าผู้ผู้เป็นโพธิสัตว์ที่ปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยจำไว้นะ พุทธภูมิเนี่ยหมายถึงปรารถนาที่จะเป็นพระเจ้าเนี่ย หลายอสงไขยมาก พระพุทธเจ้าองค์นี้เรียกว่ายี่สิบอสงไขยแสนมหากัป เชื่อไหมว่าท่านเป็นสัตว์ก็จะเป็นสัตว์ตัวผู้ตลอดเพื่อจะบำเพ็ญตัวนี้นิสัยตัวนี้ และนางพิมพาก็จะเป็นเมียคนเดียวคู่คนเดียวตลอดจริงไหมนี่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าโพธิสัตว์โพธิสัตว์จะไม่เป็นสัตว์ตัวเมีย จะเป็นตัวผู้ตลอดถึงจะเป็นคนก็จะเป็นเป็นผู้ชายเห็นไหม ตลอดเวลาที่บำเพ็ญนิสัยเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะตรัสรู้ เห็นไหมมันยาวนานมาก อ่าฝึกจนเป็นอ่าพูดง่ายๆได้นิสัยทั้งหมดเลยเรียกว่ามหาบุรุษเข้าใจไหม แต่สำหรับพวกเราเนี่ย เนี่ยเรียกว่าสาวกเนี่ยอ่าไม่ได้เป็นตัวผู้ตลอดเป็นตัวเมียก็ได้เป็นตัวผู้ก็ได้ แม้แต่มึงกูก็เหมือนกัน อ่าไม่ได้มีคู่เดียวตลอดเห็นไหมสัมสอนมากจริงๆเออ เรื่องของกรรมเรื่องพวกนี้มันเป็นอจินไตยแต่พอดูได้ถ้ามึงรู้จริงอย่างกูนี้ก็เคยเป็นผู้หญิงมาอ่าหลวงตาเคยพูดว่า อ่าธรรมะทำไมท่านจึงว่าถ้าไปถึงตัวนี้ไม่มีเพศท่านจะรู้ว่าเพศพวกนี้ไม่ได้สำคัญเลยสำคัญที่จิตอย่างเดียว อ่าถึงร่างกายมึงเป็นผู้ชายถ้าจิตเป็นหญิงไงเห็นไหมมึงก็จะเป็นหญิงว่าถ้ามึงเป็นหญิงเนี่ยมึงมีอวัยวะเพศเป็นผู้หญิงแต่ว่าจิตมึงเป็นชายล่ะมันก็จะเป็นชาย เกี่ยวกับจิตล้วนๆกายแค่เป็นสิ่งประกอบแค่เป็นเครื่องมือของจิตเท่านั้นเข้าใจไหมอ่าอ่าเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวเลยและอย่างอย่างเรานี่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มึงรู้ไหมก่อนจะเปลี่ยนเป็นเพศสมบูรณ์เนี่ยอย่างไอ้คมนี่เจ้าชู้เจ้าชู้มากๆพอตายไปชาติหน้ามันก็จะเป็นกระเทย ทำไมมันถึงเป็นกระเทยมันเกี่ยวกับจิตจิตที่ระลึกถึงแต่เรื่องผู้หญิง มันก็จะบันทึกสัญญาตัวนี้ไว้มากๆเห็นไหมมันเป็นวิทยาศาสตร์เห็นไหม มันก็จะเป็นวิทยาศาสตร์เห็นไหมมันมันสะสมพลังงานตัวเป็นผู้หญิงระลึกแต่ผู้หญิงเพราะผู้ชายเจ้าชู้จะไม่ระลึกถึงถึงตรงไหน จิตจะไหลไปสู่แต่โลก ราคะมันก็จะมีแต่เพศตรงข้ามจิตก็จะเป็นสัญญาตัวนี้มากขึ้นมากขึ้นจนมีกำลังพอตายไปปุ๊บก็ไปเกิดในร่างร่าง ร่างผู้ชายแต่ใจเป็นหญิง ต้องใช้เวลา เปลี่ยนแปลงจิตตัวเนี้ยกับเพศตัวเนี้ยกว่าจะเขาเรียกว่าใช้กรรม เป็นห้าร้อยชาติกว่าจะกลับมาเป็นสมบูรณ์เป็นหญิงสมบูรณ์เห็นไหมผู้หญิงถ้าเจ้าชู้จะคิดแต่เรื่องผู้ชายต่อไปก็จะเป็นทอม เออมันจะเปลี่ยนแปลงเหมือนลูกออสอะลูกออสอะมึงเห็นลูกออสไหมมันจะค่อยๆพัฒนาการไปหางสั้นลงสั้นลงมีขาเอาออกเห็นไหมนี่คือธรรมชาติของจิตนะเออพระพุทธเจ้าว่าอย่างน้อยเจ็ดร้อยชาติ เอออย่างมากเจ็ดร้อยชาติอย่างน้อยห้าร้อยชาติที่จะเป็นเพศที่สมบูรณ์นี่คือกรรมมันเกิดจากจิตอย่างเดียวล้วนๆอุปมาให้ฟังเฉยๆนะแต่มันเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นโพธิสัตว์เนี่ยถึงไม่เป็นเลยเออเพราะท่านไม่ผิดศีล เห็นไหม อ่าท่านจะมุ่งสู่ความเป็นพุทธะเห็นไหม ท่านก็เลยบำเพ็ญเหนือกว่ามนุษย์ทั้งปวงเพราะฝึกนิสัยแม้แต่เนื้อก็ยอมให้สัตว์อื่นกินได้เข้าใจไหมแล้วมึงทำได้ไหมล่ะอ่าฝึกที่สิ่งที่คนอื่นทำได้ยากทำได้ ท่านก็ทำได้ง่ายๆ เข้าใจไหมมันเป็นนิสัยฝึกจนเป็นนิสัยเหมือนกูเนี่ย นิสัยคนอื่นจะไม่เหมือนกูมึงเชื่อไหมว่ามีคนคนหนึ่งที่ไม่อยากรวยเลยคือกูตั้งแต่เล็กจนโตกูไม่เคยคิดอยากรวยเลยแปลกมาก จนแม่กูด่า เขาไม่เข้าใจหรอกอ่าอ่าเมื่อก่อนเนี่ยกูไม่ทำงานเนาะ แม่กูก็ว่ากูขี้เกียจชาวบ้านเขาว่ากูขี้เกียจกูบอกกูไม่ได้ขี้เกียจกูไม่อยากได้กูจะทำทำไม จริงเพราะมึงอยากได้ก็ไปทำเอาสิ จริงกูไม่อยากได้ อ่าอ่านะที่กูหาเงินเนี่ยกูไม่ได้หาเพื่ออยากรวยนะ กูหาเพื่อสิ่งเดียว จริงๆกูติดอยู่สิ่งเดียว เป้าหมายมีไว้เสียบแทงเลยเมื่อก่อนมีสิ่งเดียวที่หลอกล่อกูอยู่กับโลกได้จริงคือกามราคะกูหาเงินเพื่อได้สนองตัวนี้ กูรู้ตัวกูดีกูเลยว่าเอ้ยทำไมกูต้องขนาดนี้อ่ากูทำไมกูจะแพ้อยู่ตลอดกูเลยตัดสินใจบวชเพื่อจะฝึกละตัวนี้ กูเหลืออยู่ตัวเดียวกูเลยฝึกละตัวนี้ กูพุ่งเป้าไปตัวนี้ อ่าจนในที่สุดกูก็ทำลายตัวนี้ได้ พอทำลายตัวนี้ได้มันจะเหลืออะไรล่ะจริงไหม ตั้งแต่เกิดเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันกูยังไม่คิดอยากรวยเลยแล้วกูจะบวชมาเอาอะไรอ่ะกูบวชมาเพื่อทำลายกิเลสของกู เห็นไหม กูไม่มีอ่ะกูไม่สนใจหรอก บ้านกูก็มีหลายหลังมึงเชื่อสิกูเป็นโยมเนี่ยแต่กูไม่สนใจเลยมึงเชื่อไหมทุกวันนี้ไม่รู้กูยังไม่ถามหากูไม่ไปดูเลยซ้ำไปจะพังมันอะไรกูสร้างไว้ตั้งหลายหลังหลังใหญ่ๆโตๆเนี่ย ที่กูสร้างกูไม่ได้สร้างเพื่อกูอยากอยู่นะกูสร้างให้คนอื่นอยู่ฮะจริงไหมกูแปลกประหลาดมาก คนอื่นจะมาตัดสินเอามาตรฐานของตัวเองมาตัดสินกูเป็นไปไม่ได้เพราะกูไม่เหมือนเขาหรอก เพราะกูรู้จักแบบกูดีอ่าที่กูหาเงินเนี่ยกูหามาทุ่มเทใส่สิ่งเดียวเนี่ย จริงๆกูไม่เหมือนสารรักเมืองโคราชนะ เออเออแตกต่างกันเยอะเลย เข้า <laughs> ใจไหมเออ เนี่ยคนจะมาเปรียบเทียบว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกมึงเชื่อไหมกูเนี่ยแหละเป็นคนหนึ่งเมื่อก่อนคนที่มาอยู่กับกูเป็นสิบสิบปีเขาไม่คิดว่าจะมีคนอย่างกูในโลกหรอกอ่าเมื่อก่อนอีเจิ้นเนี่ยจนบอกว่าหลวงตาทำไมไม่เก็บไว้มั่ง ไม่เก็บเงินไว้มั่งทำไมให้เขาหมดมีเท่าไหร่ให้เขาหมดไม่มีกูยังไปยืมให้เลย เออ มันทำไมแปลกประหลาดจัง มึงไม่เคยเจอหรอกฮะเพราะฉะนั้นคนในประเทศไทยเนี่ยอย่ามาคิดคาดคะเนว่ากูต้องเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยผิดตลอดจำไว้กูเนี่ยไม่อยู่ในสมการของใครอย่างนั้นเลยพี่บอกให้ กูนี่แปลกประหลาดมาก และกูก็อัศจรรย์มากที่กูบวชได้ นะจำไว้นะ เพราะฉะนั้นมึงมั่นใจได้เลย จำไว้หนึ่ง กูมีเมียหลายคนแปดเก้าคนจริงไหมก่อนบวชสองกูมีทุกอย่างที่มนุษย์ควรมีถึงกูจะไม่เป็นคนรวยกูจะกูไม่ขาดเงินกูมีธุรกิจของกูเห็นไหมกูมีบ้านกูมีบ้านหลายหลังด้วยกูสร้างด้วยมือกูเอง จริงไหมแล้วกูจะมาบวชหาทำหอกอะไรอ่ะ จริงไหมเรื่องเรื่องเมียจริงไหมเรื่องผู้หญิงจริงไหมเพราะกูบวชมาตั้งใจทำลายตัวนี้โดยเฉพาะ กูอยากเป็นพระกูไม่อยากเป็นอะไร กูอยากพ้นออกจากราคะที่ทำให้กูทุกข์ต้องวิ่งหา จริงไหมกูเห็นโทษของกูกูไม่ได้เห็นโทษของใคร และกูก็ทำได้กูต้องบวชอยู่เป็นพระจนตลอดชีวิตใครจะเป็นยังไงกูไม่รู้แต่สำหรับพระสิ้นคิดเนาะกล้าเลยเนี่ยประกาศตลอดตั้งแต่บุญวันที่กูประกาศมาสิบปีกับครูบาอาจารย์เนี่ยนะกูจะขอตายในผ้ากสาวะเผาคากันเนี่ยกูเป็นอย่างเงี้ยอ่าแล้วกูจะไปเก็บเงินทำหาอะไร เกิดก๋วยเตี๋ยวก็ไปหาซื้อกินไม่ได้จริงไหม จริงๆ <laughs> ถ้ากูถ้ากูละสิ่งนั้นได้ได้แล้วมึงไม่ต้องห่วงหรอกเพราะอย่างอื่นกูไม่สนอยู่แล้วจริงไหมเออแหมถ้ากูจะมีอย่างนั้นอ่ะกูเนี่ยนะเป็นผู้ชายที่ตลาดต้องการมาก กูจะบอกให้ <laughs> เสียใจด้วย จะบอกให้อันนี้เรื่องจริงเลยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยกูเนี่ยใครใครไม่มั่นใจก็ช่างแต่กูมั่นใจตัวกูล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีทางจำไว้นะ
เวลาตอนที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจารย์ปัญญาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นวิปัสสนาหรือวิปัสสโน
รู้สิถ้ามึงไปคิดเอามันก็เป็นวิปัสสนูจำไว้ถ้ามึงไม่คิดมันไม่มีเจตนาแสดงว่ามันเป็นวิปัสสนา อ่าจริงไหมเหมือนมึงคิดเนี่ยมันคิดขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ได้คิดใช่ไหม มึงไม่ได้ปรุงแต่งใช่ไหม มันก็ไม่เป็นกรรม ถ้ามึงไปปรุงปรุงแต่งต่อเป็นเรื่องเป็นราวไปนั่นมันเป็นกรรม เพราะมีเจตนานั่นเองเข้าใจไหม
ที่ ครูบาอาจารย์บางบางท่านสอนที่ว่าให้พิจารณาอย่างนี้ก็มันก็เป็นเป็นแนวทางวิปัสสนูหรือเปล่าอาจารย์
อ่าอันนั้นยังเป็นคิดมันเป็นขั้นสัญญาไม่ใช่เลยความคิดเป็นสังขาร อ่าจำไว้ไม่มีทางเราจะใช้ความคิดที่ให้มันไปบรรลุธรรม อ่าเพราะความคิดเนี่ยมันเป็นเจตนาแล้วมันก็เป็นความเห็นของมึงไม่ใช่อ่ะของคนที่คิด เราไปตีความไม่ใช่ล่ะมันไม่ใช่การรู้ที่แท้จริงเนี่ยการรู้ที่แท้จริงเนี่ยต้องหยุดคิดก่อน ถ้ามึงหยุดคิดยังไม่ได้มึงไม่รู้หรอกเข้าใจไหม อ่าเพราะคนอื่นเขาคิดเป็นหมดมันก็มีปัญญากันหมดสิเป็นวิปัสสนากันหมดสิ อ่าหรือมึงคิดไม่เป็นมันปิดคิดเป็นหมดอ่ะมันคิดจะเป็นบ้าอยู่แล้วศรีธัญญาบล้นเลยตอนเนี้ยใช่ไหม เพราะงั้นถ้าปฏิบัติธรรมมานั่งคิดเนี่ยมึงไม่ต้องมาปฏิบัติหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอปฏิบัติธรรมเพื่อจะหยุดคิดนี่แหละจะบอกให้และเพื่อจะสิ้นคิดด้วย